ทำไรหมาสองตัว ง่วงก็ไปนอนไหม ฮะ
ว่าไม่อยากนอนแต่ท่านไม่พร้อม ก็ต้องบังคับวัยรุ่นอยากตากลม
ยังไง ลมเดไง ยังไงคนละมุมเลย ทั้งข้าวตอกและสาโค สาคัว สาคู
อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายเก่งกะเด้อ ต้องเลยป้าป๋า
ยังไง ไหนบอกมาซิอาการยังไง
ง่วงพ่อแม่อยากเข้าแอร์อยากอยู่ในแอร์ไหมอยู่ในได้บ่
เบิ่งขอโอ้โหอาบน้ำมาถึงสามมื้อ
แล้วไงอ่ะป้าป๋าแล้วไงอ่ะวัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นอ่ะ ฮะ เสียงยังวะ เสียงยังไงสาคู เฮ้
เข้าห้องเร็วไป ยุงมันตอมนี่นั่น หึ อืมยุงมันเยอะเดี๋ยวเขาตอกไปเร็วไปเข้าห้อง
ยายอยากอยู่นี่ไหม
สาคูพาน้องเข้าห้องเร็ว
ไม่ค่ะสาคูก็อยากอยู่ตรงนี้ค่ะลมมันเย็นมากเลยอะค่ะ สาคูอะชอบอะ
ครัว พาน้องไปเข้าห้อง
ไม่อะค่ะอยากอยู่เลยนะอยากนอนตรงนี้อะค่ะป้าป๋า ดูสิ
สาคู
ไอ้สาคูป้าป๋าเคยสาคูเป็นใบป้าป๋า
เออผูกมึงนี่นะ
เย็นมากเลยเนี่ยป้าป๋าสาคูจะหลับแล้วค่ะดูสาคูเลยค่ะฟินมากเลยค่ะสาคูฟินมากเลยค่ะ ลมมันพัดแล้วฟินมากเลยค่ะ
เฮ้ย ดูดู
มากเลยค่ะสาคูชอบมากเลยค่ะเลยลมเย็นเย็นพัดแหละหูดังปึ่งปึ่งเลยค่ะป้าป๋า เออหลากว่าลมเย็นน่ะ หลาไม่อยากเข้าไหม นอนนอกเลยป่ะ หลาอยากนอนข้างนอกเลยป้าป๋า
โอ้โหคนละมุมเลยเนาะ คนละมุมเลยไง ฮะ ยาจุดกันยุงก็หมดแล้วนะ เออ จุดตั้งแต่หัวค่ำแล้วเด้ เออ
อากาศเย็นมากเลยค่ะครูชอบมากเลยค่ะอากาศมันเย็นมากเลยค่ะ ชอบมากเลยอ่ะ บักหลาก็ว่าเย็นได้ฟ้าป่า มันลมเย็นมากเลยเด้ ไม่ต้องใส่แอร์ก็ได้เด้แต่บักหลาอยากนอนข้างนอก ใช่ค่ะป้าป๋าว่างั้นแหละค่ะนอนข้างนอกได้ไหมคะอยากนอนข้างนอกอะค่ะไม่อยากนอนข้างในอะค่ะ
ไม่ได้ มึงเห็นยุงบ่
ยุงตัวยังไงอะยุงไม่รู้จักเลยค่ะป้าป๋าแต่ครูอยากนอนข้างนอกอะค่ะหลามีขนหนานะมันบอกกินบักหลาดอก
อืมบ่กินบักลาดอกดอกเมื่อกี้มันก็จับบักลา ไปไปเข้าห้องแล้ว มันดึก แต่ลมลมก็แห้งมากเลยดิเธอ ลมเย็นมากเลยนะ แต่ก็มี มียุงช่วงไหนที่ลมพัดมายุยุงหาย แต่ตอนไหนไม่มียุงเอ้ยมีลม ยุงมา
ไอ้มันเย็นน่ะล่ะ หลามันเย็นมากเลยเด้หลาว่ามันเย็น หลาเลยอยากอยู่นี่